สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มือนี่ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตาม เรื่องราวความฝันของพ่อบุญค่ะพ่อบุญเพิ่นฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าได้ไปห่วย ไปห้องกับไปพ่อนุกสองโตวพ่อบุญสิให้โศกให้ลาบกับท่านผู้ชมทางบ้านแนวใดค่ะ ก็ไปเบิ่งเอาน้ำกันเนาะไปฟังน้ำกันเนาะค่ะเพิ่นสิให้โชคโตใดค่ะ ไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อบุญค่ะ
ครับครับครับสวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ะ
เออสวัสดีสวัสดี
ค่ะตาบุญค่ะ
ค่ะได้ยินว่าตาบุญนี่ฝันเนาะค่ะกะได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันเนาะค่ะ ว่าตาบุญนี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดเนาะค่ะกะเว้าสู่ท่านผู้ชมรับฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่าได้อาบน้ำลงน้ำห้วยน้ำห้อง
ค่ะ
ก็เห็นนกอยู่ในน้ำลอยอยู่คือป่านี่
ค่ะ
สองตัวก็จับได้เบิดทั้งสอง
อืม
ค่ะ
ก็จักมันสิเป็นหยังแล้วก็บ่ฮู้คือกัน
ค่ะ ตัวใหญ่บ่ค่ะ
บ่ซ้ำนกขุมนี่ละ
โอ้ส่ำนกคุ่ม
อืม
ตัวลายๆ
เนาะ ค่ะ น้ำนี่ก็เลิกบ่ค่ะ
เลิกอยู่เป็นน้ำใส นกมันก็ลอยมุดน้ำอยู่เลิกๆอยู่แต่ว่ามันหันเดี๋ยวเห็นนกกันนะ
ค่ะ แต่ว่าเป็นน้ำไหนาเฮาเหรอคะ
บ่อน้ำห้วยห้อง
โอ้น้ำห้วยน้ำหอง
เออ
ลงไปอาบน้ำในห้วย
ค่ะ
เออ
ค่ะก็ไปเห็นนกเนาะ
แม่น
ค่ะ
จับได้ทั้งสองบ่คะ
และทั้งสอง
อืม
แต่สิมีตัวน้อยกับตัวใหญ่นกนั่น
จับ
อืม
อืม
ค่ะ
มือเศร้าไปเลยบ่
เช้าส่วนเอาเนี่ยตัวหนึ่งก็จับไว้จังซี้
โอ้ได้
เออ
อืม
จับได้เท่าละตัว
ตัวตัวสองก็ส่วนส่วนมากก็เลยได้เบิดทั้งสอง
ค่ะ
ก็บ่แคะเนาะ
เบิดทั้งสองตัว
ก็คุ้นแม่นบ่นุกนะ
คุณนิดๆๆในน้ำนะน้ำใสๆ
อืม มือขวาจับเอาเลย
เออกลัวจับบ่เลย มันก็
อืม
ไปห่างเรามันก็บ่ไปนะ
อ๋อ ก็ลอยล้อเราอยู่หั้นล่ะ
เออลอยล้อเราอยู่
ค่ะ
ลอยล้อ
คิดว่า คิดว่านกเป็ดแต่ก็บ่แม่นเนาะก็เป็นนกตัวน้อยกว่านกเป็ดเนาะค่ะเนาะ
เออ ตัวน้อยกว่า
นกขุม
ค่ะ
นกขุม
คือนกขุมนี่
อืม
หลายๆ
หลายๆคือนุก
ลาย ๆ คือนกขุม
ค่ะ เคยฝันบ่ค่ะแบบนี้
ก็บ่เคยจักเที่ยเดะบ่เคยฝันเกี่ยวจั่งซี้
อืม บ่เคยฝันเห็นนกเห็นหยังจักเทื่อ
บ่บ่
เป็นครั้งแรก
เป็นครั้งแรก
อืม
ค่ะ ก็อยู่ถนนเนาะค่ะ บ้านของอั่นคุณตาเพิ่นก็อยู่ข้างกันก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
ครับ
บาดนี้จั่งใดต่อ พอ พอหลังจากที่คุณลุงจับได้นกแล้วไปจั่งใดต่อ
ก็เมื่อ
เอาเมือเรือน
ก็มันละเมื่อเลยนะ
รู้เมื่อเลย
เออ
ตื่นเลย
ตื่นเลยว่าฝันตั่วนี่
อื ม โอ้ ฝันว่าได้
ที่แรกก็ดีใจอยู่ว่ามัน มันเป็นเรื่องจริงอะนะ
โอ้ ว่าแต่ได้นกอีหลี
เออ
อืม ค่ะ
คิดว่าได้อาหารแล้วเนาะลุง
ลาบแซ่บแม่นบ่คุณลุง
เออ มันสิ
โอ๊
จักสิเอาไปลาบไปหยังก็บ่รู้คือกันหรือเอามาเลี้ยงก็บ่รู้
ย ก็บ่รู้แต่ว่าดีแต่ว่าดีใจหุ่ม ๆ อยู่ในความฝันน่ะ
ดีใจอยู่
อื
มาถึงมาขึ้นมาค่ะเป็น
ม
เป็นฝัน
เรื่องฝันเนาะค่ะเนาะ
เออ เป็นเรื่องของฝัน
นึกว่าแต่สิได้ นกจริง ๆก็บ่ได้เนาะค่ะ
เออ เออ
สงสัยก็สิมีโชคเนาะค่ะเนาะ
เออ ลางเที่ยก็สิเป็นไปได้บ่จัก
บาด อืม
ค่ะ
มีสุขไหมคะคุณลุงอาจมีสุขเพราะว่านกนี่มันบ่แม่นแนวสิจับได้
ค่ะ
บ่แหล้วก็บ่แม่นแนวสิไป
ง่าย
แม่น
ลอยน้ำอยู่คือปลานี่
ค่ะ
ลอยอยู่เลิกเติบเดะ แต่ว่าน้ำมันใส
ค่ะ
เราก็เหลียวเห็น มันลอยไปไสเราก็รู้นะ
แต่ แต่ว่าคิดคิดคันแปลได้เอาเป็นนะลุงเป็นเลขเพราะว่านกนี่อื้อแค่ค่ะ
นกมันบินอยู่เทิงฟ้าพู้นเดะเนาะ
มันบินอยู่ท้องฟ้ามันสิลอย
คุณ
มันอยู่เทิง
หยัง
ลุงเนาะ
ฟ้า
มันย้านน้ำพร้อมเลยนกนี่
เออ มันย้านน้ำสิไปหาหมอพ่อกระต่ายอยู่
มันบ่ค่อยลงน้ำเดะเนาะค่ะเนาะ อืม
ไปเว้าให้เธอฟัง
ให้ให้เพิ่นแปลซอยแม่นบ่
ค่ะ
อืม ๆ
นั่นล่ะฝัน
เห็นบ่เพิ่นแปลว่าไง
เข้าเป๊ะบ่
อืม
ตัวเดียวเลย 02 วิ่งมันออก 02
อื
โอ้
ม
ที่วิ่งมันหั้นข้อยเล่น 4 อยู่ ข้อยเก่งออกมาก็
ก็ 4
46 เออ
46 มาอีหลีเลย
เออวิ่ง
บาดนี้งวดนี้
วิ่ง 4 เลยนะ
ค่ะ
งวดนี้เก็งไว้แล้วบ่คุณลุง งวดนี้เก็งไว้มีตัวใดแหน่
ฮะ
งวดนี้เก็งไว้แล้วบ่ เลข
มันมีอยู่มันเสี่ยงเบิ่งแต่ว่ามันสิถูกอยู่ แต่ว่ามันสิอยากหลายตัวบ่ได้กันออกมานะ
อ๋อบ่ทันได้กลั่นกรองออกมา
อืม บ่ทันได้กัน
อ๋อ
สิถูกอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเราเสี่ยง
เดี๋ยว
เราเสี่ยงเบิ่งมัน มันฝันดีอยู่นะ
เดี๋ยวก็สิมาตามนำคุณลุง
ค่ะ
เออ
พยายามแบบว่ากลั่นกรองไว้เนาะคุณลุงเนาะ เดี๋ยวสิมาตามให้ท่านผู้ชมคือเก่าค่ะเลข
เออ อืม
เก่งเข้าทุกงวดเนาะคุณลุงเนาะ
ๆมันก็ เข้าอยู่
ค่ะ
ผิดก็มีคือว่าหั้นแหละ
ค่ะ
อืม เข้าแหน่ถูก
แนว
เออ
แหน่
ความฝันเนาะเขาแน่ถือแน่
อืม
บ้านนี้งวดนี้ฝันเห็นนกนี่สิแปลตัวใด
แต่ว่านกธรรมดามันก็เป็นหนึ่งอยู่เดะ
อืม นกเป็น
เนาะ
1 ค่ะ
ค่ะ
น้ำน้อเนาะ
นกหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
นกหนึ่ง
น ตัวน้อมันเป็นหนึ่งเดะ
ค่ะ
หนึ่งหยังล่ะคะคุณตา
บ่รู้คือกัน แต่ว่า
มือ
มือเราก็เป็นห้า สองมือมันสิเป็นหยัง
มือ
เราสิได้ซาวสองมือนะ สิแปลว่าจั่งใด
อ้าว คุณลุง แปลให้ FC ทางบ้านแหน่
มักมักตัวใดแปลเบิ่ง
ฮะ
ว่าสิ
ลุงลุงมักตัวใดแปลเบิ่ง
ฝันลักษณะนี้ต้องเอาเป็นตัวนี้ล่ะ สิเอาตัวใดคุณลุง ตีให้ FC แหน่
เจ็ดสองพู้นซะ
จับบ่
จับเอาจับเป็นเจ็ด
จับเจ็ด
เออ
นกสอง
นกสอง
เจ็ดสอง
ลางเที่ยมันออกเจ็ดหนึ่งหนึ่งก็เป็นได้เนาะ
อื
อา
ค่ะ
ม
คุณลุงแม็ก
เจ็ดหนึ่งหนึ่ง
นกสองตัวมันมันน้ำ
น้ำน้ำหนึ่งนะ
หนึ่ง
ค่ะ
ก็เอาเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งหรือว่าเจ็ดสองจั่งซี้เนาะคุณลุงเนาะ
อืม อืมๆ
สำหรับตัวเลขที่คุณลุงบุญเพิ่นตีให้ค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ความฝันของคุณตานี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่
มีเท่านี้เนาะค่ะ
บ่มีมีเท่านี้
แต่
ค่ะ
ได้เว้าแล้วเว้าไปละงวดหนึ่ง
ว่า ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าอันสิไปให้ผู้อื่นแปลให้อีกคนแปลแม่นแม่นบอกความฝันตัวนี้
เออเพิ่น เพิ่นแปลแม่นจนเจ้าของว่าโอ๊ยเป็นไปได้บ่
อืม ค่ะ
ไข่สองหน่วยไปแปลศูนย์สอง
แต่คุณลุงว่าเลขครับ
เออเจ้าของสิแปลเป็นศูนย์ศูนย์นะ
อืม
เขาไปแปล
แต่ว่าเขาแปลให้ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ก็เข้าเนาะค่ะ คุณตาเนาะ
เออแม่กระต่ายเนี่ย
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เฮ้ยหมอมันสิออกศูนย์สองเด้อเฮ้ย
ค่ะรอบ
ค่ะ
ช่วงนั้นเฒ่าเตี้ยซื้อแปดหานะ
ค่ะ
มันออกศูนย์สองอีหลี
ค่ะ
ค่ะ
เออ
รอบนี้คุณตาเพิ่นก็สิเอาไปให้คนบ้านเดียวกันนี่ล่ะค่ะ ที่ว่าเพิ่นแปลแม่นนะคะ แปลให้อีกค่ะท่านผู้ชมค่ะจั่งใดก็
บ้านเจ้าอยู่พู้นล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวสิให้แนวทางไว้ใต้คลิปค่ะท่านผู้ชมก็เข้า
เดี๋ยว
เออ
มาเบิ่งก็มากดไลก์กดแชร์กันเอาเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณตาบุญหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะมาสรุปตัวเลขของลุงบุญเนาะค่ะ ลุงบุญเพิ่นฝันว่าได้ไปอาบน้ำห้วยห้องค่ะ ไปอาบน้ำห้วยเนาะค่ะน้ำห้อง เพิ่นไปเห็น นกสองตัวค่ะ ลุงบุญก็เลยเอามือซ้าวจับเอาเทือละตัวค่ะ ลุงบุญเพิ่นก็เลยเอาจับเป็นเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งค่ะ เลขของลุงบุญค่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดสองค่ะนกสองตัวลุงบุญเพิ่นว่าเจ็ดสองวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกหมานหมานหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของลุงบุญค่ะ สวัสดีค่ะ